Is the land of opportunity. And if you take advantage, it has everything you ever wanted.
ยินดีต้อนรับสู่แดนตะวันตก หนังคาวบอยเป็นอะไรที่อมตะนิรันดร์กาลนะครับ แม้แต่ในเกมการ์ดมันก็ยังตามมาหลอกมาหลอนเราไม่เลิก เตรียมพบกับหนุ่มคาวบอยนายอำเภอสุดเก๋ากลุ่มโจรปล้นรถไฟ แล้วก็นางในบาร์สุดเอ็กสิ่งเหล่านี้คุณจะเจอกันใน Outlaw of Thunder Junction นะครับ ชุดใหม่ล่าสุดของ Magic เขาบอกว่าเมื่อคืนผมนั่งดูแบบ spoil ที่เขากำลังมาใน live spoil มีแต่เสียง อูโอ อูโอ อู คือไม่ต้องเล่นนะครับ ไม่เป็นอันเล่นการ์ดนะครับ มีทั้ง mechanic ที่เรียกได้ว่า work work มาก ๆ ในตอนนี้ถ้าดูด้วยสายตายังไม่ได้เล่นนะ แล้วก็สองคือเนื้อเรื่องที่อะไรวะ เริ่มจากตัวละครก่อน ในภาคนี้เราจะได้พบกับ Rakdos the Muscle หัวหน้ากิลด์จาก Ravnica Vraska the Silencer หัวหน้ากิลด์จาก Ravnica Lazav Familiar Stranger หัวหน้ากิลด์จาก Ravnica เหล่านี้เขามาจาก Ravnica นะครับ ผมอนุมานว่า Omenpath อะแบบเปิดจาก Ravnica ปุ๊บ ก็คือคงจะถึง plane นี้เลยครับ ก็คือเหมือนกับเดินไปข้างบ้านอะซึ่งก็ออกมากันเต็มเลย แล้วก็ดูเหมือนจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานกันซะด้วยนะครับยกเว้น Lazav นะ Lazav ยังเป็นปริศนาอยู่ เขาเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะจับกลุ่มเพื่อทำการเป็นประมาณพวกนอกกฎหมายครับ ดักปล้นรถไฟอะไรพวกนี้ใช้ชีวิตให้สุดสวิงลิงโก้ โดยมีหัวหน้ากลุ่มที่เราคุ้นเคยคือโอโก the Ringleader มาพร้อมกับ ability ที่ผมติดค้างไว้ในวันก่อน Commit a Crime นะฮะ Commit a Crime อ่ะ มันจะทำงานด้วยการ target อะไรสักอย่างของ opponent อะไรสักอย่างนั้นก็ได้แก่ 1. Target opponent ไปเลย 2. Target spell หรือ ability ของ opponent ที่ opponent control 3. Target permanent ที่ opponent control และก็ 4. Target card ในสุสานของ opponent นะครับถ้าเรา target 1 ใน 4 อย่างเนี้ยได้สำเร็จใน turn นี้ก็ถือว่าเรา commit a crime ใน turn นี้ได้ และเอฟเฟกที่มันพ่วงมาด้วยมันก็จะ trigger ขึ้น เช่นแถมนู่นแถมนี่ส่วนใหญ่ มาดูเอฟเฟกใหม่ที่ออกมากันในชุดนี้แล้วน่าสนใจมากๆนะก็คือ Spree Spree นี่มันจะมีคอร์สเริ่มต้นอยู่ที่ขวาบน แล้วก็ที่เหลือมันจะเป็น additional cost เราไม่สามารถจ่ายแค่คอร์สเริ่มต้นได้นะครับ เราต้องจ่ายพ่วงไปด้วยก็คือ เราสามารถเลือกได้ว่ามันจะให้มันออกมาในรูปแบบไหนครับ หรือว่าเราจะเลือกได้มากกว่า 1 โหมดก็ได้นะเหมือน multi kicker ไง อย่างใบนี้ Final Showdown ถ้าเราจ่าย1บวก 1 colorless เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ all creature ลด all ability ได้ก็คือทุกตัวก็จะกลายเป็นวานิลาหมด หรือ 1 บวกอีก 5 เราก็จะสามารถใช้หวาดได้ใน instant speed นะครับ ก็คือ destroy all creature แบบ instant ไปเลย หรือว่าถ้าเราจ่าย 6 เนี่ย เราก็จะสามารถเหลือ creature เราไว้อีกตัวหนึ่งได้ เรียกได้ว่ายืดหยุ่นในการใช้มากนะฮะ เหมือนกับว่ามันมีkicker หลายขั้นนะเป็น ability ที่ยืดหยุ่นมากครับ แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้ใน turn ไหนได้เลยอุ้ยโคตรชอบอะ ability ต่อไป plot รู้จัก Foretell ไหม Foretell Suspense คล้ายๆกัน เอามาผสมกัน แล้วก็บีบๆนวดๆนั่นนิดหน่อย ออกมากลายเป็น plot plot เนี่ยมันก็คือ ผมว่าเหมือน Suspend 50 Foretell 50 เหมือน Foretell ก็คือไอ้ plot เนี่ยมันจะไม่สามารถไล่ได้ใน turn นี้ ต้องไล่ turn ต่อไปหลังจากการ plot แล้ว 2 ก็คือเหมือน Suspend อีก 50 ก็คือเราสามารถไล่มันฟรี แต่ว่าถ้าเป็น creature มันจะไม่ haste นะอ้าวแล้วเราจะพลอตน้อยทำไม ก็มีหลายอย่าง ผมยกตัวอย่างใบนี้ดีกว่า Slingshot Show Off Bird Wizard ไล่2ได้1 2 Flying Haste นะครับ แล้วมันก็จะมี prowess อ่ะ ถ้า prowess แล้วมันจะบวก2บวก0จนจบ turn แล้วก็ค่าพลอตมันจะเท่ากับค่าไล่ธรรมดาเลย แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าไล่ธรรมดามันก็จะลงไปตี1 damage ไง แล้วก็ระหว่างนั้นนะเราจะไม่มีอะไรปกป้องมันเลย ถ้าสมมุติเราไล่มันใน turn 2นะ แต่ว่าถ้าเรา turn 2เรา plot ไว้ก่อนเนี่ย turn 3 untap land มาปุ๊บ เรามีเคาน์เตอร์อยู่ในมือ1ใบ อาจจะเป็น Dispel หรือว่าเป็น negate เป็นการ์ดปั๊มการ์ดยิง พอเราไล่มันปุ๊บ haste เราก็จะเหลือ mana เพื่อที่จะทำการ buff ป้องกัน หรือว่าเล่น Combat Trick อะไรให้มันมากขึ้น ตัวอย่างถัดไปขอเริ่มต้นด้วยใบนี้เลย Step Between World อันนี้ก็คือตระกูล Day Undoing อะครับ สับมือเข้าไปแล้วก็จั่ว7ใบ ใบเนี้ยถ้าเราไม่พลอตอ่ะไล่5ใช่ไหมเราก็จะสับมือเข้าไปแล้วก็จั่ว7ใบ โดยที่เราหมด mana แล้ว แต่ว่าถ้าเราพลอตมันไล่6เงี้ยเราก็พลอตมันก่อน แล้วพอเข้า turn มา เราก็จะสามารถใช้การ์ดบนมือได้ เอาลงใบนี้ เอาอันนี้ยิงหัว อันนี้ดูมือดิด อันนี้ลง creature แล้วเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาจากพลอตเราก็จะได้ทำการจั่ว7ใบเหมือนกัน แต่เราเอา mana ไปทำประโยชน์ก่อนอะไรประมาณนี้ นี่ก็คือความดีของพลอตนะครับ ซึ่งผมว่าผมชอบนะ มันก็คิดได้นะ เอา Suspend กับ Foretell มารวมกัน อันนี้ดี อันนี้ดี แต่ตอนเล่นก็ต้องไปดูนะครับว่ามันจะดีเหมือนกับคำล่ำลือหรือเปล่า เพราะไอ้พวกนี้มันจะต้องมีของที่ใช้ได้กับใช้ไม่ได้แน่นอน Outlaw นะครับ Outlaw ก็จะเป็นคล้ายๆปาร์ตี้อ่ะ ปาร์ตี้มันจะมี 4 คนใช่ไหม ถ้ามีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น creature หรือ spell มันก็จะทำอะไรได้เยอะขึ้น แต่ Outlaw เนี่ยจะต่างกันก็คือมันจะมี ability บางประเภทที่สนับสนุน Outlaw เท่านั้น เช่น Outlaw ทุกคนบวก1บวก0อะไรพวกนี้ หรือว่าเมื่อคุณ cast Outlaw คุณจะได้นู่นได้นี่ Outlaw มี 5 เผ่า 1 Assassin 2 Mercenary 3 Pirate 4 Rogue 5 Warlock นี่ก็คือ Outlaw นะครับ ถ้าเราจะจัด deck Outlaw ก็ต้องมี 5 เผ่าเนี้ยซึ่ง ไม่ได้ยากนะ คือไอ้ปาร์ตี้อ่ะมันจะเน้นเอาหลาย ๆ เผ่ามารวมกันใช่ไหม แต่ Outlaw เราจัด deck Mercenary ทั้ง deck เลยก็ได้ครับ มันก็ติด ability Outlaw หมดอ่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นความแตกต่างกับปาร์ตี้นะ ผมเรียกได้ว่าปาร์ตี้2แล้วกัน เพราะว่ามันคือปาร์ตี้ที่ทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้นครับ อีก mechanic หนึ่งที่กลับมาแล้วน่าสนใจมากก็คือ Desert ทะเลทรายทะเลทรายนี่ก็อยู่กับ Magic มานานนานเหมือนกันนะครับ คราวนี้มันจะเป็น Dual Land แบบที่มีทะเลทรายเป็น type แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะลงมากัดคู่ต่อสู้ได้ครับ ก็คือลงมายิง1 damage target ด้วยนะแสดงว่าเราสามารถ commit the crime ในการใช้ Desert ได้ มี 10 คู่สีนะฮะ เป็นคู่สี basic ใน Magic แล้วก็มี creature บางตัวที่ต้องการพึ่ง Desert ที่มาสนับสนุน ability มันด้วย เช่นตัวนี้ Colossal Rattlewurm ไล่สีได้ 6-5 นะครับสไตล์โคดมาก มันบอกว่าจะมีแฟตถ้าเรามี Desert Trample แล้วก็จ่าย 2 remove มันจาก graveyard แล้วเราสามารถ search Desert มา tap ได้นะครับ โอ้โห คือผมว่าสองบรรทัดแรกมันก็โหดแล้วอะไอ้ไล่สีได้ 6-5 flash trample นี่ โอ้โหพี่ครับ พี่จะเอาให้ตายเลยเหรอ ไม่เอาให้ตายไม่ต้องตัวนี้ครับ The Gitrog The Gitrog Ravenous Rite Trample Haste แล้วก็ Saddle 1 Saddle คืออะไร ability ใหม่ Saddle Saddle เนี่ยมันจะคล้ายๆ Crew ครับ แต่ว่าคือ Crew อ่ะมันจะเป็นขี่รถใช่ไหมไอเนี่ยมันเอาอานไปขี่บนสัตว์ ก็คือสัตว์อ่ะปกติมันก็ทำลายโจมตีหรือว่าเคลื่อนไหวได้อยู่แล้วอะเราไม่ต้องเอาอานไปขี่มันก็ได้ แต่ถ้าเราขี่เราจะได้เอฟเฟกเพิ่มจากการ Saddle Saddle เนี่ยก็ใช้เหมือน Crew เลย เอา creature ที่มีพลังเท่านั้นหรือมากกว่ามา tap ให้มันให้เท่ากับค่า Saddle แล้วมันก็จะเกิดเอฟเฟกเช่น มันบอกว่าเมื่อทำ damage ใส่ player เราสามารถ sac creature ที่ saddle มันได้ ถ้าเราทำจั่ว X card แล้วก็เอา X land จากมือลง Battlefield tap เมื่อ X เท่ากับพลังของ creature ที่ saddle มัน โอ้โห เอา God ฟ้าดำมา saddle เนี่ย จั่ว 8 วาง land 8 โคตรโหด God ฟ้าดำนี่ดูเป็นผู้ถูกกระทำนะ <laughs> The Ancient One เนี่ย คือผมไม่เคยมีความคิดที่จะเอามันมาตีปกติเลย มีแต่เอามันมาสังเวยด้วยท่าต่างๆมากมาย เกิดมาใช้ยากกว่านี้แหละนาย โอเค ก็จบกันไปสำหรับ ability ใหม่ของ Magic ดังนั้นเรามาดูการ์ดที่น่าสนใจดีกว่าว่าชุดนี้มีอะไรที่มันแพลมออกมาแล้ว มันหูเริ่มจากใบนี้ก่อนเลย Make your own luck คือใครชักช้าแพ้ครับไล่5ดูหัวกอง 3 ใบ เราสามารถ exile non land card ได้ แล้วจากนั้นมันจะพลอตแล้วก็เอาที่เหลือขึ้นมือ นั่นก็คือคู่ต่อสู้จะรู้อยู่ก่อนแล้วนะครับว่า turn หน้าเราจะมีอะไรออกมาจากความมืด จากพล็อตนี่แหละ เหมือนในรูปเลยเห็นเปล่า ในรูปมันกำลังชักปืนยิงกันนะคือมึงเตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันแน่นอน เฮ้ยผมว่ารูปนี้ทำมาโคตรฮาเลย ใบนี้นี่ชอบเป็นการส่วนตัวเหมือนกับการดวลกันจริงๆ ใบต่อไป Double Down นะครับ Double Down นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมคิดถึงเบอร์เกอร์ใครเคยกินเบอร์เกอร์ Double Down บ้างมาแป๊บหนึ่ง ด้านความสามารถก็ดีนะครับ ก็คือเป็นของสนับสนุน Outlaw ไม่ได้ยากด้วยเพราะ Outlaw 5 type เนี่ยโคตรเยอะแล้วก็รวบรวมโคตรง่าย จริงๆนะ ผมว่า Outlaw เนี่ยเผลอๆจัดดีๆ อาจจะมี deck ของมันได้เลย The Key to the Vault นะครับThe Vault เนี่ยเป็นอะไรที่ยังไม่เฉลยในเนื้อเรื่องนะครับว่าใน The Vault มันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเรามีการ์ดจาก The Vault แล้ว มันบอกว่าไอเนี้ยถ้า creature ที่ติดตัวนี้ทำ damage ใส่ผู้เล่น เราจะดูการ์ดจาก top deck เท่ากับ damage ที่เราทำใส่ แล้วก็ exile ใบหนึ่ง แล้วเราจะ cast ใบนั้นได้แบบไม่ได้จ่าย mana cost นี้อุ้ยเรียกได้ว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือ cast without mana cost เลยนะครับ ก็คือถ้า Ulamog ก็ลงมาบึม permanent ถ้า Kozilek ก็ลงมาจั่วมารัวๆอันนี้ก็เป็นที่สงสัยว่า Vault คืออะไร เพราะว่าเหมือนภาคนี้มันจะมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ Vault กัน อีกใบหนึ่งการ์ดรีมูฟสีขาวนะครับ ที่พัฒนาจากเอา Disenchant มารวมกับการ์ดตระกูล Path to Exile Swords to Plowshares หรืออะไรก็ตามทำลาย Artifact หรือ Creature แล้วก็สร้าง 2-2 ขึ้นมาให้แทนนะครับ จะทำลาย Creature อย่างเดียวก็ทำลาย Artifact ได้ด้วย เป็น Removal ที่ดีมากนะของสีขาว เพราะว่ามัน Instant Speed ก็ต่อไป Holy Cow จะให้พูดว่าไงดีอ่ะมันก็มี Archangel จริงๆครับ อย่างที่เขาเคยบอกไว้จบ การ์ดต่อไปเป็นการ์ด search ปนจั่วนะครับ Insatiable Avarice ถ้าเราอยากจั่วเราก็จ่าย 3 ดำดำดำถ้าเราอยาก search เราก็จ่าย 2 แล้วก็ดำถ้าเราเอาหมดเลยเราจ่าย 6 ได้เลยทั้ง search ทั้งจั่ว ซึ่งก็จะเล่นได้ตอน late game อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ผสม Vampiric กับไอ้พวกตระกูลจั่วเสีย life อะแล้วมันเป็น rare ธรรมดาด้วยไง ชุดนี้ rare ธรรมดาของดีเยอะมากครับขอบอก อีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือ Jace Reawakening คุณเห็นอะไรหรือเปล่าว่า Jace ร่างเนี้ยมันเหมือนกับ Jace ครึ่งหนึ่งอาจอกครึ่งหนึ่ง คือเรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ ผมก็ไม่อยากจะเดาอะไรมาก เพราะว่าถ้า Magic มันจะแกงเรายังไง มันก็แกงเราได้อยู่แล้วคุณดูไอ้ชุดที่แล้วดิ ให้ข้อมูลอะไรมาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเอ้าอะไรวะ ไม่เป็นไร จะแกงเราแกงไปแต่ ability แกงไม่ได้แน่นอนเรามาดูดีกว่าว่ามันมี ability อะไรบ้าง ไล่หนึ่งจั่วดิสเป็นท่าธรรมดาของ Jace ท่าที่ 2 Exile Non-Land ค่าร่าย 3 หรือต่ำกว่าจากมือ แล้วก็ถ้าเราทำมันจะพลอตนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันสามารถ Exile พวก Adventure ที่มีค่าร่ายต่ำๆและค่า Adventure สูงๆยกตัวอย่างง่ายๆอีกอันหนึ่งก็ Valkyrie ครับ Exile ได้นะ แล้วพอพลอตอ่ะเราไล่ฟากที่มันเบิ่มๆมาเลยก็ได้ไล่ Valkyrie เป็นไอ้ที่แบบร่าง Cosmic Importer ได้ หรือว่าไล่ตัว Adventure ที่มีค่า Adventure เยอะๆ ก็ได้นะครับ โอ้โห ผมว่าใบเนี้ยสั่นสะเทือน Modern แน่นอน และสั่นสะเทือนอันดับใน Card Kingdom เลยครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเปิดตัวมา 40 เหรียญก็ไม่แปลกอะการ์ดเหี้ยๆอย่างเงี้ย ส่วน ulti ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ผมสนใจท่าสองมันมากกว่า ulti ก็ว่างๆคอยใช้ก็ได้ แต่ที่สำคัญคือใบเนี้ยท่าบวกหมดเลยนะ ผมนึกถึงโอโกะเลย โอโกะตอนแรกมาก็ท่าบวกหมดเลย อย่าแบนนะ ขอร้อง บางคนซื้อมาครบเซตปุ๊บแบนปั๊บ โอ้โห เสียกำลังใจชิบเป่งเลย แล้วคุณคิดว่าเจสกับอาชิออกมาเกี่ยวกันได้ไง คือมันเขียนข้างล่างว่าเจสนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเจสนะตัวจริงอะเพราะว่าอย่าง Professor Onyx ใช่ไหม มันก็จะเขียนข้างล่างว่าลิเลน่าแสดงว่าไอ้ข้างล่างอะคือตัวตนจริงของมัน ส่วนชื่อจะเปลี่ยนตรงไหนก็ได้ แต่ว่าข้างล่างมันเขียนว่าเจสหรือว่าจริงๆแล้วอาชิออกอาจจะเป็นร่างที่เจสสร้างขึ้นมาโดยตลอด ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องรอดูใน lore นะครับ lore มันจะออกมาทีหลัง แต่ยังไงก็ตามตัวนี้เก่งครับ เยี่ยม โอเค เรามาถึงการ์ด promo ที่จะออกมาใน Store Championship บ้างที่1เป็น GY ที่2ถึง8 Hollow One ช่างมันเถอะ สุดท้ายของท้ายสุดของวันนี้นะครับ ชุดนี้มีหลายสล็อตมากๆ1 Play Booster เราอาจจะได้5 rare ก็ได้นะครับ ถ้าเราแบบโชคดีจัดๆเลยนะฮะ มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า นอกจาก rare ธรรมดาแล้วเราก็จะมี Special Guest นะครับ Special Guest เนี่ยกลับมาในสล็อตที่เรียกว่าไงดี ชุดนี้มันไม่มี The List นะฮะ Special Guest อ่ะมีทั้งหมด 10 แบบในชุดนี้ ก็จะมีตั้งแต่โคตรเทพแพงชิบเป๋ง หรือว่าโคตรกาก Desert อะไรพวกนี้มันก็ยังใส่มาเป็น Special Guest อ่ะแบบเอา feel หรือเปล่าวะ10 ใบนี้ก็จะมีทั้งใบที่รอดไปเลยกับจุยไปเลยครับ ต่อไปเป็น Breaking News Bonus Sheet นะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมด 65 แบบ 15 Mythic 30 Rare แล้วก็ 20 Uncommon นะครับ อันนี้มันจะเหมือนกับ Enchanted Tale ใน Wilds of Eldraine ครับ ก็คือมีทุกซองจะได้ Uncom Rare หรือ Mythic ก็ไปลุ้นเอา แล้วก็ใน Collector ก็จะเป็น Borderless นะครับ ซึ่งก็โอ้ตอนแรกผมนึกว่าจะมีแต่ Sorcery นะฮะ <laughs> มันออกโอโกมาเฉยเลย เอาเป็นว่ามันจะใส่อะไรก็คงใส่ได้แหละตอนนี้ ต่อไป Big Score มีทั้งหมด 30 แบบ Big Score นี่เป็น Mythic Rare ทุกใบนะครับ แล้วก็ใช้ใน Standard ได้ด้วยนะมหัศจรรย์จริงนะ แสดงว่าไอ้ดาบใหม่นี่มันใส่ใน Standard ได้ด้วยเหรอวะ oh my god ออกใน Play Booster และ Collector Booster นะครับ แน่นอนว่า Collector Booster เราจะได้เป็นฟอยล์แน่นอน ถ้าไม่ฟอยล์ก็เป็น Alternate Art นะครับ โอเคครับ นั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่เมื่อวาน spoil มา คือเป็น spoil ล็อตที่ใหญ่มากครับ ใหญ่เจี้ยๆเลยครับ ผมว่า Mythic มันน่าจะไม่ต่ำกว่า 12 หรือ 15 ใบนะ คือ mythic เยอะมาก ผมจำได้ลางๆอ่ะ กลัวคนไม่ซื้อหรือไงวะ แต่มันเป็นชุดที่เรียกได้ว่าทรงพลังมากนะครับ ผมว่าเผลอๆทรงพลังมากกว่า All Will Be One อีก เออ ลืมไป reprint ไอ้ Quick Land สีตรงข้ามเลยนะ แสดงว่าใน Standard หน้าเราจะมี Quick Land ครบ 10 คู่สีแล้วนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Outlaw of Thunder Junction นะครับ spoil แรก ซึ่งเรียกได้ว่า spoil มาแบบเต็มอิ่มจุใจสำหรับวันนี้พอหอมปากหอมคอ Phuket card ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ